ไปเถอะไป
เอ้ย
ไปซะ
ใช่ ไปให้ไกลๆ
ให้ไกลๆเราคือตลกมหาชน
ค่ะ
จะมาขับ C Class ได้ยังไง
แล้วเราต้องขับอะไรพี่
E Class 4.8 ล้านตอนนี้นอนอยู่บ้านนี่เท้านะฮะกายหน้าผากอยู่
พี่เป็ด พูดจนแบบเจ้าของโชว์รูมเขาไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยพี่เป็ดพูดอยู่คนเดียว
เหมือนเป็นคนขายเอง
พูดจนแบบว่าเอาไปเลย
เอาไปเลย
เจ้าของโชว์รูมเอาไปเลยคือไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะยืน
ใครมาครับเนี่ย คุณป้าครับออกไปก่อนนะป้าถ่ายรายการอยู่
จีบ้า
ป้าเขามาดูไปยุ่งอะไร
ออกไปก่อนฮะ
พี่ตั๊ก
เฮ้ย
ถ่ายรายการอยู่
นี่เพื่อนบ้านเขาดีกับฉันแก
ไม่ได้ ออกไปก่อนครับผมไม่ได้
เดี๋ยวเขาเกลียดกันวันนี้ทำไง
จะบ้าแล้วไงถ่ายรายการอยู่ป้ามายืนแอบมองไม่ได้
นี่เพื่อนบ้านจะเกลียดว่าวันนี้เนี่ยวันนี้มาเนี่ย
ขอโทษนะคะ
หนักเลยอ่ะ
เชื่อไหมน้ำมาเนี่ยนะยังไม่ถึงตะตุ่มเลย
ตื่นเต้น
มันก่ออิฐนี่ก่ออิฐนี่เท่าประตูบ้านเลยนะทำแพเองอีกด้วย
ใช่
ถือว่าเตรียมพร้อมสุดฤทธิ์เลยสำหรับ
จริงๆ เตรียมพร้อม
พี่หมดไปเกือบ 200,000
น้ำท่วมไม่กลัว
เกือบ200,000น่ะ
แต่น้ำไม่มาเลย
น้ำไม่มาเลย
น้ำไม่มา
พี่จะบอกว่าโซฟานี่เปลี่ยนมาไม่รู้กี่ชุดแล้ว
เพราะว่า
ทำไมคะ
อินุชอบเปลี่ยนรถแต่พี่ชอบเปลี่ยนโซฟา
เหรอฮะ
ชอบเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์บ้ากันคนละอย่าง
ผมว่านะ
ฮะ
สองคนเนี้ยบ้าเหมือนกัน
คุณชูเกียรติเป็นคนที่นอนละเมอทุกวันแล้วช่วงที่แบบเขากำกับหนังกำกับละครอะไรเงี้ยนอนๆพี่กำลังนอนๆกันเลยจะเคลื่อนแล้วสักพัก cut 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 อะไรเงี้ยเฮ้ยพี่อะไรวะอะไรละเมอ
จริงเหรอ
ทุกวันละเมอทุกวันจริงๆละเมอพูดอะไรก็ไม่รู้ดีทุกวัน
บ้านก็หลังใหญ่โตนะฮะแต่ว่า ตอกไข่แค่3 ใบเองเลยฮะพอเลยครับ
โอ้ยแค่ทำเป็นตัวอย่าง
กรุบกริบพี่กรุบกริบกรุบกริบนะ
ไม่น่าจะมาประหยัดนะครับ
พบกับความสนุกเหล่านี้ได้กับรายการบ้านใครว่าวาไรตี้สนุกพร้อมบุกลุกทุกบ้านกับตลกหญิงเสียงดีดีกี
บ้านใครว่า วาไรตี้สนุกพร้อมบุกรุกทุกบ้าน ล้านตลับครับผม
โอ้ยพอแล้ว